ครับพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งใหม่พัชรี เฮ็ดหยังเธอ
ตกปลา
ตกปลา คือบ่
แต่ได้กระขว
ใส่ เบิ่ง มันกินบ่ใหม่
มันกิน
กินเหยื่อบ่
นั่น กัดแล้วก็ไป อุ้ย
เออ สอนเอาคราวเดียว มันอยากเล่นซื่อๆ ดอก อยากเล่นซื่อๆ บ่ได้ดอก นั่น ไปอีกแล้ว เห็นบ่ เหยื่อบ่มีเลย
ใช่ไหม
พุ้นน่ะ เอ้ย ผู้สาวหาปลา ก่อนขี้ดักแท้ มีบ่ใหม่ ได้บ่ ได้จักโต
ได้มาแล้วสี่ห้าตัว
ขี้ดักแท้ก็คือลูกน้อย ลูกเจี๊ยบของขี้กันเดียนนั่นแหละเนาะ ได้อยู่บ่ คนดีๆ คนเร็วๆ เออ อันนี้คือกว่าสิได้ เพิ่นอยากเล่น เพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ
นี่นี่
อัน ใส่เบิ่ง
โอ้ย
ขาดครึ่งแล้ววะ
บ่ขาด
ขี้ดักแท้พี่น้อง ดักแท้ เออ
นะ ก็นี่แหละ เอาไปซับๆ เอา
ไป เอาทีละหน่อย ไป นี่พี่น้อง ใส่เหยื่อ เหยื่อขี้ดักแท้
ข้างขี้ควาย
เป็นตาได้บ่ คือเบิ่ง สอนคราวเดียวก็ได้แล้ว อยากเฮ็ดอยากเล่น นะครับ เบิ่งสิได้บ่ เอา ได้บ่ เอา อยากเล่นพี่น้อง บ่แม่นอยากได้เด้ อยากเล่น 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 คือบ่เยอะ มันกินแล้วมันก็อันนี้เด้ใหม่ <laughs> ใหม่อันนี้ย้อนอันนี้ ได้แล้วตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ได้แล้วตัวหนึ่ง ใส่ ใส่แล้วใส่
ปลายังนี่
โอ้ย ตก ตก ตกน้ำ ตกน้ำ ตกลงคืนได้นั่น ปลาหยังก็อยู่บ่ทันฮู้อยู่ติ ฮะ
บ่ฮู้
ปลาหยังก็บ่ฮู้ ได้แล้วสองตัว ปลานิลน้อยนั่นได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> คราวเดียว ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง
โอ๊ย ไม้หักเลย
ไม้หัก ก็บ่เฮ็ดดีๆ เอา เอา เออ เอา ผู้สาว ผู้สาวหาปลา
บ่รู้
ปลาหยัง เอา คือสิบ่ฮู้ปลาหยัง
บ่รู้ที่รู้
ปลาหยัง บ่ได้บ่ มันสิถืกมือเจ้าของเด้นั่น ได้บ่ เอาขึ้น ขึ้น เออ สามตัวแล้วพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เฮ็ดคือๆ เด้พุ่น สิได้จักโต เอากะไว้
เอาแปดตัว สามตัว
สามตัว ตัวใหญ่ส่ำใด ให้ถามบอกยายบัวเบิ่ง
ยกขึ้นดูสิ
ให้บอกยายบัวเบิ่งตัวนี้ตัวส่ำใด
โอ้ พอดี พอดี
เออ พอดีทอด
เออ พอดีทอด
เออ
พอดีละ มันขี้ใส่มือละ
ขี้แท้ๆ ติ
พอดีกับทอดเลย
น้องได้สามตัว ได้สามตัวแล้วพี่ น้องใหม่เพิ่นสิเอาคราวเดียวนะ ใส่ขี้ เหี่ยขี้ทักแท้ ใกล้เบิดละไปนั่น ทักแท้สิเบิดแล้ว
แต่สิเอาให้มันเบิดอันนี้ตาดำเลย
ตาดำไปหาอยู่เตะ เอา ได้อีกใบ ปลาเลี้ยงปลาปล่อยนะพี่น้อง เอาว่าหันคืออันนี้ดีอยู่ไหม บ่กินเลยติ
บ่กินเลย เบิด
หายเลย มันหล่นนั่นแหล้ว มันบ่ทันได้กินดอก มันหล่น เสียบบ่ดี มันเลยหล่น มันหล่นก่อนแล้ว
ไปเอาขี้เดือน
นะครับ
เอาตัวนี้ดีกว่า
ปลาโดดดอง
บ่ได้ใส่น้ำให้มัน
ปลานิล ปลานิลบ่อ ปลานิลเลี้ยง ปลานิลน้อย นิลน้อย นิลน้อยนะพี่น้อง เครื่องขี้ทักแท้ ถืกมือบ่ล่ะ คือแดงเลียดติ
ขี้
ขี้มันละ เอ้า มะเขือมีหน่วยบ่นอบูนั่น เขือมีหน่วยไหม บักเขือ เอา ลองอีกเทื่อนึงได้บ่ น้องเอาพุ่น น้องใหม่อีกคราวเดียวนี่นะ กินแล้ว กินแล้ว ไม่กินแล้ว โอ้ย ดึงใส่เจ้าของ หา ขวา หาเอ้ยเนาะ แอะ มันกินเบิดแล้วตินั่น
บ่ เหลืออีกนิดเดียว
ได้แล้ว
ตอนนั้นน้องมันยังกินอ่ะ
มานแล้ว แล้ว มาน มาน มานตัว
อันนี้ปลายังนี่ สีเหลืองๆ
คือกันนั่นล่ะ มีอยู่ปลาเดียวนี่แหละ
เอาก้างลงดิ
ไหน อ๋อ ใส่แล้วแล้ว เออ
น้องใหม่กินหมานะคะ
หากินหมานเนาะ
จัก
สี่โต
เออฮะ
หากินหมาน ยังอยู่ติไหม ยังอยู่ติ
ยังตัวนี้หน่อยมันกินดี
ติกินไปนั่น
ยังมันกัด
เบิดแล้วเรียบร้อย หมดแล้วเรียบร้อย เอาใส่อีกบัดนี้
ตัวนี้จนตายล่ะ
ใส่
นี่ ตั้งแต่วัน
นั่งเฝ้าหรอกนั่งเฝ้าก่อนให้เขาดำเนินการเอง เขาหมานเนาะเขาหากินหมาน เด็กน้อยอันไทบ้านเด้พี่น้องนี่บ่แม่นเด็กน้อยในเมืองเด้นี่เฮ็ดอึดสือเฮ็ดแหล่ <laughs> นั่นข้าวเดียวป๊าดปุ้ยปุ้ยปุ้ยตัดต่อติไหมบ่แม่นตัดต่อตินี่
พูดเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราตัดต่ออะ
ตัดต่อเปล่าเนี่ย AI ป่ะเนี่ย ใช่ AI เหรอ
เราพูดไปจะมีใครเชื่อไหมว่าเราไม่ได้ตัดต่อ
AI หรือเปล่า ตัวใหญ่เติบเลยนะใหญ่เติบอยู่ได้อยี่แต๋วเท้าอยู่ได้นะตกตก <laughs> ตกตก
ตกตกตก
ไม่ใช่ นั่นน่ะกระโดดกระโดดเอาได้บ่ตัวใหญ่เติบอยู่สำหรับปลาเลี้ยงปลาปล่อยนั่นเป็นรุ่นลูกมันเลยพี่น้อง
<laughs>
ใครแม่นไอ้อ้อมไอ้อ้อมย่านเลยเด้นะเป็นได้ไปคือโดนแถะตัวนี้
มันกัดลึก
ได้หลายตัวแล้วไก่พ่อแล้วล่ะ สัตว์เลี้ยงของใหม่พัชรีเขานะนางเอาขาส่งแน่นั่นหัวออกแล้วตั๊กแตนท้องห้องกุกกากกุกกากอยู่
ตะลำ
กินแต่บักสมอะไรพี่น้องนั่งกินแต่
โอ้ยขี่เต็มมืออยู่
นั่งกินแต่อัน
บักทอกลอก
ทอกโลกสวรรสสวรลักฮ้อนท้องวาบวาบเลยได้บ่บัดนี้เอาเบิ่งรุ่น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 ได้บ่ไหมได้บ่เอารุ่นเว้ยเป้าอะไรไหม
หายตัว
เดี๋ยวมันก็เข้าปากเจ้าของดอกนั่นบ่ได้ฟ้าว ฟ้าเหรอวะนั่นโอ้ย ว่าได้จังหวะมันหรอวะ โอ้ยได้แหละตัวน้อยแถนี่
ไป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 
ปล่อยซะตัวน้อยโพดเออ
บอแล้ว มันโดดลงไปเอง
ตัวน้อยโพดเอาได้แล้วได้แล้ว
ตัวหน่อยอยู่
ตัวนิดตัวน้อย ไปนั่นเข้าไปโอ้ย
มันของมันของ
ประมาณเลยแบบนี้เอา คือบ่ล่ะฮะไหม กินแล้วพี่น้องกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
หัวปืนมาปับ
กินแล้วกินแล้วกินแล้วคน ใส่เบิ้งใส่เบิ้งมาเบิ้ง เออคน
หวานเจี๊ยบ
เอาใส่ หากินหมานเนี่ยคน หากินหมาน
โอ้ยลึกคัก ขนาด
ค่าขนาดด้วยเตี๋ย ค่าขนาด
นี่ครับ ลึกแห้งครับ
เอ้ยไปเอาไว้ใส่ไม่ต้องเบิ่งไกลมัน ได้อีกหนึ่งตัวเป็นเท่าไหร่ตัวแล้ว แม่น6-7ตัวแล้วเตี๋ย
สองสี่หก
6ตัวแล้ว6ตัวแล้ว
เอาหลายเด้อ
เอาหลายเอาทอดขาย
เฮ็ดขายด้วยจ้ะ
เฮ็ดขาย
มันมีกุ้ง
ตัวน้อย
น้ำมันมีอยู่น้ำมันทอดไก่แบบนี้
ตัวน้อยตัวน้อยเอาลงขึ้นเออนั่น
ข้าวเหนียว
มันโดดลงเองเลยแล้ว
นี่คลองใส่ไก่เฮานะครับหลังบ้านสวนหลังบ้าน
หมดแล้ว
เบิดละติเงียเบิดแล้ว นะเออ
โอ้ยอันนี้กูจิงมัดให้ใหม่นี่ ไม่นี่แม่หักไปแห้งแล้วมาเบิ่ง
ยิงที่โลกออกวัดติ
บ่เอาไปใส่ เอามาเบิ่ง เดี๋ยวก็เอามาเอาไปใส่ปน
ข้าวหนึ่งได้
ปนปรัน
เบิ่งกูสิหักอันนั้นให้แม่เบิ่ง
โลกไม่ยีบัว
อันนี้มันเพิ่นสิปลูกใหม่ ก็เลยลกเอาแค่ละหน่อย
คือว่าไม่หรอบนี่
ไม้อันนี้เพิ่นก็หักนะเพิ่นปลูกเอาใหม่
โอเค
ผู้ใดสิไป
คือบ่ไหม เอากินแล้วนะ กินแล้ว เอา เนี่ยสิทธิ์มา <laughs> พี่
ไม้มันอ่อน มันดึงขึ้น เออ แฮงบ่ได้ดอก มามัดใหม่
ไม้มันหักแล้วนั่น นั่นได้ อ๋อ หลุดแล้ว หลุดแล้ว
เอามาเฮ็ดไม้ใหม่เร็ว มาเคลียร์ไม้ มันครึ่งหักครึ่งเอาสั้นๆ นี่
อ๋อ บ่ได้แล้ว เปลี่ยน ได้ส่ำนี้ละ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดต่อ ได้จักตัวแล้วพี่ เอ๊ะ คราวเดียวก็ได้หลายตัวแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ คราวเดียวพอทำไม 10 กว่านาทีแล้วเดี๋ยวนี้
แม่วางไว้ก่อนแล้ว
ได้จังได๋ สอง สี่ หก หกตัวดิพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ เดี๋ยวก็เฮ็ดต่อนะพี่น้อง เดี๋ยวจังไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ